กำหนดแผนปฏิบัติการสาธารณชน นักท่องเที่ยว ในภาวะวิกฤตฉุก
ผู้บัญชาการฐานทัพเรือพังงา ทัพเรือภาคที่สาม
ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีส่งชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจส่งชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจเพื่อปฏิบัติหน้าที่ดูแลและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวณจังหวัดพังงาเป็นอย่างมาก ความท้าทายของจังหวัดวันนี้สำนักงาน
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีมสาธารณสุขลงจากเวทีเลยนะคะ ทีมงานอื่นๆค่ะ ทีมงานจากฐานทัพเรือ ไปเลยค่ะพี่แกสองคน เรือทั้งสองลำนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล
เยอะเลยฮะเออเออเรือพยาบาลได้สร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวได้เยอะ ขออนุญาตพี่ที่
เหลือเหลือเรือดับเพลิงที่ยังไม่มีภาพดับเพลิงใช้ใช้ก่อน
อันนี้จะเป็นตัวใหญ่กว่า เอ อี ดี อันนี้เรียกว่า defibrillator อันนี้อันแต่แต่ถ้าตัวนี้คือ เอ อี ดี แจ้งครุภัณฑ์แล้วก็เวชภัณฑ์ยาอุปกรณ์เคลื่อนย้าย เตียงพยาบาล
นี่เป็นเรือของของกระทรวงสาธารณสุข
ไม่ไม่ทัน อันนี้พอเบื้องบนมันช่วยเบื้องต้นปั๊บเอาเรือพยายามวิ่งเข้ามาทำเวลาได้ แล้วก็ส่งต่อโรงพยาบาล
ในในด้านการปฏิบัติการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวกรณีฉุกเฉินในของเกาะสิมิลันกับสุรินทร์นะครับ ก็จังหวัดพังงาก็คงทราบดีว่าเรามีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวเป็นอันดับสองนะครับของจังหวัด
มาไปลงมา ลงเรือแล้วบอส
อันนี้ยังไม่จัด สถานที่นะคะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อน
ที่เอาจะกล่าวอีกนะ ที่หัวเพ่งเหลือเกินจาน